ความพร้อมอย่างไรในการรองรับการเดินทาง
ครับวันนี้ผมแล้วก็ทาง ท่านปลัดแล้วก็ทางท่านอธิบดีแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับของกรมทางหลวง ก็ได้มาตรวจ ดูแลความเรียบร้อยในการสัญจร ของ ประชาชนที่จะใช้เส้นทางพระรามสองนี้ เท่าที่เบื้องต้นที่วันนี้ผ่านมา ที่ประสบกับตัวเองถนนก็ มีการจราจรคล่องตัวแล้วผมได้สอบถาม ทางพรรคพวกที่เดินทางก่อนหน้านี้ ก็เห็นว่าเดินทางอย่างคล่องตัวเหมือนกันแล้วจากการคาดการณ์ของ ทางกรมทางหลวงเองนะครับคิดว่าจากนี้ถึงพรุ่งนี้การจราจรก็คงจะอยู่ในสภาพ ค่อนข้างคล่องตัวครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง กรมทางหลวงเองที่ได้พยายามคืนพื้นที่ในการก่อสร้างเพื่อจะให้ประชาชนเดินทางโดยสะดวกแล้วก็ต้องขอบคุณทางตำรวจทางหลวงกับตำรวจพื้นที่ที่ได้ช่วยกันดูแลการจราจร อย่างดีและในขณะเดียวเราก็มีแผน สำรองไว้ด้วยในกรณีถ้าเกิดว่าการจราจร ทางด้านขาออกหรือขาเข้าถ้าช่วงไหนที่ติดขัดก็อาจจะมีการเปิด reversible lane ด้วยครับ
เราประเมินไว้ไหมครับว่าจำนวนคนที่กลับบ้านในวันนี้ครับ มากขนาดไหน วันนี้ประมาณ100,000
วันนี้เท่าที่ประมาณไว้ประมาณ 100,000 ครับ 100,000 คันครับ
ขอให้รัฐมนตรีย้ำในเรื่องของพื้นที่ก่อสร้างนิดนึงว่า ในเส้นทางตลอดแนวเนี้ยมีการดูแลอย่างไร
ครับตอนนี้ที่ผมเคยได้สัมภาษณ์ไปผมก็สั่งการให้ทางกรมทางหลวงให้บริษัทก่อสร้างหยุดการก่อสร้างนะครับเป็นเวลา8วันตั้งแต่วันที่26ถึงวันที่2มกราคมดังนั้นประชาชนที่สัญจรผ่านตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องว่าจะมีวัสดุดิบวัสดุอะไรตกมาจากพื้นที่ก่อสร้างครับ
มีจุดไหนที่ต้องดูเป็นพิเศษไหมคะในแนวเส้นทางพระรามสองเช่นจุดที่เป็นคอขวดหรือจุดที่ต้องเฝ้าระวัง
คือเรื่องจุดต่างๆเรื่องคอขวดต่างๆได้มี การ simulation ไว้ต่างๆไว้แล้วครับแล้วก็ ป้องกันเพื่อจะให้การจราจรไม่ให้ติดขัดแล้วก็เรื่องของ ความปลอดภัยด้วยครับ
คือมั่นใจได้ว่าในช่วง6-7 วันช่วงเทศกาลปีใหม่เดินทางเส้นพระราม2ปลอดภัย100%
แน่นอนครับความสำคัญคือว่าอย่าขับเร็วนะครับอย่าขับเร็วแล้วก็ให้ ปฏิบัติตามกฎจราจรแล้วเมาแล้วอย่าขับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับครับ
นะครับ ครับครับขอบคุณมากครับ